สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันในตอนเย็นของวันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้ก็พบกับภารกิจงานประจำวันอีกเช่นเคย ซึ่งช่วงนี้เขาก็ออกดีมาก ตั้งแต่ก่อนปีใหม่มาเขาก็ออกมาตลอด มีให้เราทำมาตลอด ถึงเพราะฉะนั้นจึงหยุดไม่ได้ ตั้งแต่ปลายปี หกแปด มาถึงต้นปี หกเก้า จะเข้ากลางเดือนแล้ว น้องวาสนา น้องมะรุมก็ออกมาเรื่อยๆ ทันความต้องการ อยู่ที่เราเก็บมาแปรรูปแล้วก็ส่งตลาด ง่ายๆ คือการทำมะรุมปลูกมะรุมเก็บมาแปรรูปส่งตลาดนี่เป็นแค่หนึ่ง ในอีกหลายๆอาชีพทางด้านการเกษตรนะครับ ถ้าท่านมีถ้าท่านมีที่ว่างๆ แค่ท่านปลูกกล้วย แล้วก็เก็บใบตองกรีด แล้วก็พับมา เอามาติดต่อร้านที่เขาทำขนม หรือร้านดอกไม้เขาก็ใช้เป็นส่วนประกอบ เอามาพับมาชั่งเป็นกิโลมาติดต่อกัน เขาจะซื้อกิโลละเท่าไหร่ ก็ดูที่คุณภาพครับ ง่ายๆ งานเกษตรบ้านเรานะครับ ที่หลายคนมองข้ามมะรุมนี่คือเป็นแค่หนึ่งในอีกหลายๆแบบ หลายอาชีพ อย่างกล้วยนี่ก็ปลูกได้ง่าย ปลูกได้ทั่วไป แค่รดน้ำก็โตแล้วนะครับ บางคนไม่รู้ว่าใบของเขาที่ขายได้ ก้านกล้วยทางกล้วย นะครับ ยิ่งช่วงลอยกระทงนี่ต้นเขาก็ขายได้ ต้นที่ว่าตัดเครือแล้ว ก็เอาไปขายร้านนี้เขาทำกระทงขายก็ได้อีก ในช่วงวันลอยกระทงนะครับ ลองหาดูนะครับ งานอาชีพบ้านเราด้านเกษตรง่ายๆ อย่างมะรุมนี่ก็ผมทำมาแค่ตัวเดียวนี่ก็อยู่ได้สบายๆ ไม่พอไม่พอขาย ไม่พอจำหน่าย อย่างที่บอกเพราะว่าไม่มีคนทำ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าขายได้ คนก็ปลูกไว้ตามหน้าบ้านมั่งต้นสองต้นแล้วก็ไม่เก็บปล่อยให้มันแห้งไป เพราะเขาไม่รู้ว่ามันขายได้แล้วขายดี เหตุที่ขายได้และขายดีเพราะไม่มีคนทำไม่มีคนปลูก แต่ตลาดมีความต้องการมากโดยเฉพาะร้านขายผักกับร้านขายแกงนี่เขาใช้ทุกวันนะครับ ลองลองทำดูนะครับย้ ย้ำ ย้ำเตือนอีกทีว่า ใครมีที่ยังว่างหามะรุมมาปลูกอย่างผมนี่ เก็บมาเป็นฝักแบบนี้แล้วมาแปรรูปเนี่ย ง่ายๆ แค่ขูดขูดเอาออกสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือติดฝักไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัดเป็นท่อนๆแบบนี้ นำไปเสนอแม่ค้าขายผักแม่ค้าขายแกงเนี่ยเขาใช้ทุกวัน ส่วนราคานั้นก็อยู่ที่คุณภาพว่าคุณภาพของท่านนี่ ฝักใหญ่ไหมใหญ่แล้วต้องไม่แก่ อันนี้สำคัญมากนะ ต้องใช้ประสบการณ์นะครับทำมาเรื่อยๆ แล้วก็จะชำนาญเองนะครับ บอกอีกทีนะครับ เป็นครั้งที่เท่าไหร่ไม่ทราบแล้ว <laughs> ไว้ลองทำดูนะครับ ท่านที่มีที่ว่างๆเนี่ย มารวมปลูกแค่ปีกว่าๆก็ออกผลผลิตแล้ว แล้วก็จะออกตลอดปีนะครับ ไม้ท่านเก็บกินเก็บขายได้ตลอดปี มีตังค์ใช้ตลอดไป ลองทำกันดูนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม